ตอนที่3พี่นางฟ้า เสียงร้องทักของเด็กชาย ไม่ใช่แค่เจ้าตัวเท่านั้นที่ดีใจและยิ้มร่า แต่คนที่อยู่รอบๆบริเวณก็พลอยยิ้มตามถ้วนหน้า เมื่อเห็นหญิงสาวก้าวลงมาจากรถ วิ่งหน้าตั้งมาเลยจอมยุ่ง คนเขารักกัน ภูผายื่นมือออกไปวางบนศีรษะของคนข้างตัว โยกเบาๆอย่างที่ชอบทำเวลาเกิดความเอ็นดูในหัวใจ สวัสดีครับพ่อนายไม่เห็นบอกเลยครับว่าจะพาพี่นางฟ้ามาด้วยพ่อนายของคุณจะเซอร์ไพรส์คุณไง เซอร์ไพรส์จริงๆแหละครับ ดีใจมากๆเลยที่พี่นางฟ้ามาครับ คิดถึงพี่นางฟ้าที่สุดเลยครับ ให้มันน้อยๆหน่อยเรา คนเป็นพ่อสัพยอกพลางโยกหัวเจ้าหนู ก็คุณคิดถึงจริงๆนี่ครับ ไม่ใช่คิดถึงของฝากนะ มีด้วยเหรอครับ พออีกฝ่ายทำตาโต สองหนุ่มสาวก็หันมามองหน้ากันยิ้มยิ้ม คิดถึงกันมากขนาดนี้จะไม่มีได้ยังไง ขอบคุณครับ เครื่องบินหรือเปล่าครับอาภาสิริมองคนตัวโตข้างตัว แล้วก็ยิ้มน้อยๆ ต้องไปดูเองนะ อยู่เบาะหลังรถพ่อนายแน่ คุณไปเอาได้เลยใช่ไหมครับ ก็ต้องได้อยู่แล้วสิ มันเป็นของคุณนี่ ขอบคุณครับ อ๋อ ขอบคุณพ่อนายด้วยนะครับ คุณไปเอาเลยนะครับ สองหนุ่มสาวส่ายหน้าพร้อมกันอีกครั้ง เมื่อเจ้าหนูพุ่งตัวไปที่รถอย่างรวดเร็ว ก่อนจะถือของเดินยิ้มร่ากลับมาหา เครื่องบินจริงๆด้วยครับ ได้ข่าวว่าจะมีคนสร้างเครื่องบินให้พี่ขับ พี่เลยซื้อเครื่องบินมาเพิ่มแรงบันดาลใจ พูดจบหญิงสาวก็ยิ้มมากขึ้น เมื่อเจ้าตัวเล็กออกอาการเขินให้เห็น เอ หรือว่าพ่อนายของคุณหลอกให้พี่ดีใจเล่นเนี่ย ไม่หลอกครับ ไม่หลอก คุณจะสร้างเครื่องบินให้พี่นางฟ้าให้ได้เลยครับ คุณทำได้แน่นอนครับ พี่ก็เชื่อว่าคุณทำได้ ถ้าพ่อนายส่งไปเรียนนะครับ แล้วพ่อนายจะส่งไหมคะ แล้วเครื่องบินเป็นของใคร เขาถามกลับก่อนตอบ ซึ่งก็ได้คำตอบจากเจ้าตัวเล็กทันที ของพี่นางฟ้าครับ งั้นก็ให้พี่นางฟ้าส่งเรียน อาภาสิริค้อนคนโยนภาระมาให้เธอหน้าตาเฉย แล้วก็อดหัวเราะไม่ได้ เมื่อเด็กชายเริ่มทำหน้าไม่มั่นใจ หญิงสาวยื่นมือออกไปวางบนหัวเจ้าตัวเล็กขยี้ผมอีกฝ่ายด้วยความเอ็นดู ตั้งแต่ได้รู้จักที่นี่นอกจากเขากับพ่อแล้วเด็กชายพาทีก็คือคนที่ส่งมือมาให้เธอจับพร้อมมิตรไมตรีที่ซื่อสะอาดและบริสุทธิ์และหลายปีที่ผ่านมาแม้ว่าจะไม่ได้มาอยู่ประจำแต่มิตรภาพก็งอกเงยงดงามตามกาลเวลา รอยยิ้มสดใสกับคำพูดปลอบใจซื่อๆของเด็กชายตัวเล็กก็ทำให้เธอคลายห่วงและหายเศร้าได้เสมอ สำหรับเธอแล้วอีกฝ่ายถือเป็นเพื่อนตัวน้อยที่มีน้ำใจกับเธอและเธอก็รักเจ้าตัวเล็กมากเช่นกันเธอเคยสงสัยและถามเขาว่าทำไมพาทีถึงเรียกเขาว่าพ่อนายเขาก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากเจ้าหนูรู้ความจริงเกี่ยวกับชาติกำเนิดของตัวเองซึ่งเขาก็บอกความจริงโดยไม่ปิดบังเจ้าตัวเล็กก็เอาคำว่านายที่คนงานในไร่เรียกเขามาต่อท้ายคำว่าพ่อที่เรียกมาตั้งแต่เด็กโดยให้เหตุผลซื่อๆว่าเขาเป็นทั้งพ่อและเจ้านายที่มีบุญคุณชุบเลี้ยงมาเจ้าตัวก็เลยเรียกพ่อนายตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาและเธอก็ไม่เคยเห็นอาการน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเจ้าหนูสักครั้งซึ่งเธอมองว่ามันเป็นความเข้มแข็งของเด็กน้อย และการพลิกผันของชีวิตเล็กๆก็ทำให้เธอมีกำลังใจที่จะยืนหยัดสู้ต่อไป คุณดิน อ้าวคุณฟ้าก็มาด้วยเหรอคะ อาภาสิริหันไปยังทิศทางที่เสียงร้องทักดังขึ้นก่อนจะยิ้มหวานให้อีกฝ่ายขณะที่มือยกขึ้นเกาะแขนคนข้างตัวแสดงความเป็นเจ้าของในตัวชายหนุ่มเต็มที่ อิ่มใจเป็นแม่ของเอมิกาและเป็นแม่บ้านทำงานที่บ้านของเขาขณะที่คนเป็นลูกสาวทำงานอยู่ที่ออฟฟิศของไร่ทั้งสองมีบ้านพักในเขตไร่ที่เขาจัดไว้ให้สำหรับพนักงานและคนงานซึ่งไม่ใช่คนในพื้นที่หรือคนในพื้นที่แต่ไม่มีบ้านอยู่อาศัยของตัวเองได้พัก และบ้านพักของสองแม่ลูกก็อยู่ใกล้กับเรือนหลังใหญ่ของเจ้านายที่สุดเพื่อความสะดวกในการทำงานรับใช้ และความใกล้ชิดนี้เองที่ทำให้สองแม่ลูกรู้ความเคลื่อนไหวต่างๆภายในบ้านและวาดฝันอยากจะเป็นแม่ยายและสะใภ้ของภูพระพาย แม้รู้ทั้งรู้ว่าเธอเป็นอะไรกับเขาและคนเป็นแม่ก็จะคอยสอดส่องพฤติกรรมของคนในบ้านนำไปรายงานให้ลูกสาวฟังไม่ได้ขาด และการมาการไปของเธอก็ไม่รอดพ้นสายตาเช่นกัน ระหว่างรอเปิดเรียนไม่มีอะไรทำก็เลยมาพักผ่อนค่ะเอาไหนบอกว่าเรียนจบแล้วไงคะ เรียนจบปริญญาตรีแล้วค่ะแต่ว่าจะเรียนการบินต่อขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะนั่งรถมาหลายชั่วโมงเหนื่อยมากเลยเหนียวตัวด้วยอยากจะอาบน้ำเต็มที อาภาสิริตัดบทเพราะไม่อยากคุยกับอีกฝ่ายไม่ใช่ว่าถือตัวหรือเห็นว่าเป็นคนรับใช้แต่อิ่มใจแสดงให้เห็นตั้งแต่ตอนแรกที่เจอกันแล้วว่าไม่อยากเป็นมิตรกับเธอ เรื่องของเรื่องก็คืออยากได้คนข้างตัวเธอเป็นลูกเขยนั่นแหละแต่ว่าห้องคุณฟ้ายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยค่ะคือคุณดินไม่ได้บอกว่าคุณฟ้าจะมาด้วยนะคะนาก็เลยไม่ได้ทำห้องไว้ไม่เป็นไรค่ะความจริงฟ้าก็ไม่ค่อยได้ใช้ห้องนั้นอยู่แล้วนอกจากเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวฟ้าอาบที่ห้องพี่ดินก็ได้คืนนี้จะนอนที่ห้องพี่ดินเลยห้องนั้นค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะยังไงฟ้าก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไปขุนเข้าบ้านกันเถอะภูผาลบยิ้มกับตัวเองเมื่อคนมาด้วยกันเดินกอดไหล่เจ้าตัวเล็กเข้าบ้านไปอย่างมีอารมณ์ พ่อยังไม่กลับใช่ไหมใช่ค่ะอ๋อ นั่นไงคะมาพอดีเลย พอเห็นรถบิดาวิ่งมาแต่ไกลภูผาก็เปลี่ยนใจรอแทนการเดินตามสองคนเข้าไปในบ้าน คืนนี้จะให้คุณฟ้านอนที่ห้องจริงๆเหรอคะ ภูผาเลิกคิ้วมองหน้าอีกฝ่ายถามผ่านดวงตาว่ามีปัญหาอะไร เขาก็นอนของเขาเป็นปกติอยู่แล้วนี่แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเรา นาทราบค่ะแต่ที่น้าถามก็เพราะว่าจะได้เตรียมอาหารเข้าของเครื่องใช้ไว้ให้ถูกนะคะได้ฟังคำแก้ตัวของอีกฝ่ายภูผาก็ถอนหายใจยาว อิ่มใจเป็นน้องสาวของสนธยาซึ่งเป็นหัวหน้าคนงานในไร่ และฝ่ายนั้นก็เป็นคนฝากน้องกับหลานสาวมาทำงานที่นี่หลังจากครอบครัวขาดผู้นำ ถ้าไม่นับเรื่องที่มายุ่งกับเขาทั้งอิ่มใจและเอมมิกาก็ถือว่าเป็นคนทำงานดีคนหนึ่งและสนธยาก็ทำงานกับที่ไร่มานานการที่จะทำอะไรเด็ดขาดลงไป จึงเป็นเรื่องค่อนข้างลำบากใจสำหรับเขาพอสมควร เอาเป็นว่าทำตามปกตินั่นแหละฟ้าไม่ใช่คนเรื่องมากถ้าอยากได้อะไรเดี๋ยวเขาก็บอกเอง ถ้าจะว่ากันจริงๆเขาก็ไม่ชอบที่เกิดบรรยากาศแบบนี้ขึ้นในบ้านแต่เขาก็เข้าใจคนรักเพราะเมื่อก่อนอภาสิริก็ไม่ได้อะไรกับสองแม่ลูกจนกระทั่งเกิดเรื่องขึ้น ได้ค่ะ นายบอกจะอยู่ 2-3 วันทำไมกลับมาเร็วเสียงร้องถามของบิดาที่เพิ่งลงมาจากรถทำให้ชายหนุ่มเลิกสนใจแม่บ้านเพียงเท่านั้นขณะที่อีกฝ่ายก็ปลีกตัวเข้าบ้านไปเงียบๆลูกสาวพ่อมาด้วยครับเหรอแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะได้ยินว่าคนรักของลูกชายมาด้วยพระพาก็ออกอาการดีใจไม่ต่างจากทุกครั้งเพราะรักและเอ็นดูอีกฝ่ายเหมือนลูกสาวจริงๆ อยู่ในบ้านครับเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้เห็นว่าจะไปอาบน้ำดีเลยงั้นคืนนี้ต้องฉลองกันหน่อยแล้วถือโอกาสเลี้ยงแสดงความยินดีที่หนูฟ้าสอบติดเลย งั้นก็ต้องใส่ชุดใหม่ด้วยนะครับ ลูกสาวพ่อซื้อมาฝากเหรองั้นก็จัดมาเลยหนูฟ้าจะได้ดีใจ แม้จะได้ของฝากอยู่เรื่อยๆทั้งของกินและข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวที่อีกฝ่ายฝากลูกชายมาให้แต่ความมีน้ำใจของสาวน้อยก็ทำให้ปลาบปลื้มใจได้ทุกครั้งไปเพราะมันแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและความเป็นห่วงเป็นใยบอกให้รู้ว่าฝ่ายนั้นยังคิดถึงตลอดแม้ตัวจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน งั้นพ่อเข้าบ้านไปก่อนเลยครับเดี๋ยวผมเอาชุดไปให้เขาซักรีดให้ภูผาบอกกับบิดาก่อนจะแยกย้ายกันเอาชุดไปส่งให้อิ่มใจซักรีดเรียบร้อยถึงได้ตามหญิงสาวไปที่ห้อง นายบอกว่าจะมาอาบน้ำ เข้าห้องมาเห็นสองคนกำลังก้มหน้าก้มตากับหนังสือและคู่มือเครื่องเล่นลำใหม่เจ้าของห้องก็แซวยิ้มยิ้มกำลังเห่อค่ะเดี๋ยวค่อยดูไปอาบน้ำก่อนไปคุณปู่กลับมาแล้วเสร็จแล้วจะได้กินข้าวแล้วตอนนี้พ่ออยู่ไหนคะ น่าจะอาบน้ำอยู่ไว้ค่อยเจอตอนกินข้าวก็ได้ งั้นคุณไปอาบน้ำก่อนนะครับเด็กชายบอกหลังจากเก็บหนังสือและของเล่นเข้ากล่องเรียบร้อย วันนี้นอกจากเครื่องบินกับหนังสือยังได้ของฝากเป็นชุดใหม่ด้วยนะให้เขาซักรีดให้อยู่เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาเอาไปให้ที่ห้อง ขอบคุณครับเจ้าตัวเล็กยกมือไหว้หญิงสาวพร้อมคำขอบคุณก่อนจะบอกหน้าชื่นตาบาน เดี๋ยวคุณจะใส่เลยครับ งั้นก็เอาของไปเก็บจะได้ไปอาบน้ำ ครับ แล้วคืนนี้คุณมาให้พี่นางฟ้าสอนภาษาอังกฤษได้หรือเปล่าครับ ได้เลย แต่ต้องกินข้าวเสร็จก่อนนะ ครับผม เจ้าตัวเล็กตอบรับด้วยความดีใจ ก่อนจะหิ้วของฝากชิ้นโปรดออกไปจากห้องนอนของผู้เป็นพ่อ มีอะไรพิเศษหรือเปล่าคะ พ่อจะเลี้ยงฉลองให้ว่าที่นักบินหญิงคนแรกของบ้าน โห กดดันน่าดูเลย หืม กลัวทำไม่ได้แล้วทำให้ทุกคนผิดหวัง ภูผาอมยิ้ม เก่งอยู่แล้ว ยังไงก็ทำได้ ขอบคุณค่ะ กำลังใจสำคัญของเธออยู่ตรงนี้แหละ ตั้งแต่วันแรกที่ได้รู้จักจนถึงวันนี้ ไม่มีสักวินาทีที่เขาจะไม่เชื่อมั่นในตัวเธอ นอกจากให้ความเชื่อมั่น ให้ความเชื่อใจ ให้กำลังใจแล้ว เขายังเป็นกองหนุนที่เข้มแข็ง คอยผลักคอยดัน สนับสนุนเธอทุกทาง ทั้งที่เขาทราบว่าหน้าที่การงานในอนาคต จะพาเธอกับเขาห่างไกลกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ได้รักพี่แล้ว ขอให้บอกกับพี่ตรงๆ เพราะถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้รักกันแบบนี้ พี่ก็ยังจะดูแลฟ้า รักฟ้าอย่างน้อง ซึ่งพี่ไม่อยากให้เรารู้สึกไม่ดีต่อกัน แค่นี้แหละที่พี่อยากจะขอ ในวันที่เธอถามถึงข้อสงสัยต่างๆในใจ เขาให้คำตอบเธอมาแบบนี้ งั้นไปอาบน้ำกัน แน่ ชายหนุ่มหัวเราะในลำคอ จะอาบก่อนหรือว่าจะให้พี่อาบก่อน ฟ้าอาบก่อน โอเค เจ้าของห้องตอบรับง่ายๆ ฉุดแขนคนตรงหน้าลุกขึ้น แล้วก็ให้เวลาส่วนตัวกับอีกฝ่ายเต็มที่ จนกระทั่งครึ่งชั่วโมงผ่านไป คนเข้าไปอาบน้ำก็ออกมาเรียก เสร็จแล้วค่ะ ทำอะไรอยู่คะ ดูงานนิดหน่อย คนตอบหัวเราะเบาๆ เมื่ออีกฝ่ายยื่นปากใส่ หลังจากเดินมาถึงโต๊ะทำงานของเขา หายใจเข้าออกเป็นงานแบบนี้ จะอยู่กับฟ้าถึง60หรือเปล่าเนี่ย ภูผาหัวเราะอีกเล็กน้อย ยื่นมือออกไปวางบนหัวอีกฝ่ายแล้วก็ยกเบาๆ ถ้าพี่อยู่ถึง90นี่ ห้ามบ่นกันเลยนะ บ่นค่ะ แต่ก็จะดูแล ต่อให้รอยอัพด้วยก็จะดูแลเหมือนเดิม ชายหนุ่มเปิดยิ้มกว้าง ไว้จะรอดูนะ พี่ไปอาบน้ำก่อน สนใจจะไปบริการไหม อภาสิริทำจมูกย่นใส่คนถามอีกครั้ง อีก1 ปีค่อยมาถาม ภูผายีผมนุ่มเบาๆ ก่อนจะพาไปเข้าห้องน้ำ พออาบน้ำเสร็จออกมาอีกครั้ง ก็ปรากฏว่าอีกฝ่ายไม่ได้อยู่ในห้องแล้ว เสียงหัวเราะดังแว่วมาจากระเบียงกว้างหน้าบ้าน ดึงขายาวก้าวตรงไปหาคนทั้งสามอย่างไม่ยอมเสียเวลา และชุดใหม่ในแบบสีและดีไซน์เหมือนกัน ต่างกันเพียงขนาด ก็ทำให้ชายหนุ่มยิ้มและมองบิดากับลูกชายด้วยสายตาล้อเลียนทันทีที่เดินไปถึงโต๊ะ ได้ชุดใหม่ใส่กันพร้อมหน้าเลยนะครับ หล่อใช่ไหมล่ะครับ ภูผายีผมลูกชายเบาๆ ก่อนจะนั่งลงข้างหญิงสาว แล้วก็แซวเมื่อเห็นไวน์ในแก้วพร่องไปบ้างแล้ว หมดไปกี่แก้วแล้ว เพิ่งแก้วแรกเอง ให้น้องดื่มเธออยู่บ้านเราเองจะเป็นไรไป ผมยังไม่ได้ว่าอะไรเลย ลูกชายแซวพ่อไกลๆทราบดีทีเดียวว่าอีกฝ่ายเป็นคนโปรด แล้วนี่อาหารยังไม่เสร็จเหรอครับ เดี๋ยวคงมาพ่อโทรบอกให้ทางครัวรีสอร์ทเขาเอามาให้ก็เลยช้าหน่อย เดาว่าน่าจะมีแต่ของโปรดคนนี้ คนขี้อิจฉา สามหนุ่มต่างวัยยิ้มตามๆกันเมื่อหญิงสาวคนเดียวในบ้านยื่นหน้าไปหาคนนั่งอยู่ติดกันต่อว่ากึ่งหยอกก่อนจะส่งแก้วไวน์ให้เขาโดยที่ทั้งสี่ไม่รู้เลยว่าคนที่อยู่ด้านล่างกำลังไม่สบอารมณ์กับรอยยิ้มที่เห็นและเสียงหัวเราะที่ได้ยิน ไม่รู้ว่ามันมีดีอะไรนักหนานะแม่ มันจะมีดีอะไรล่ะนอกจากมันยากับความสวย มันอ่อยคุณดินทุกทางก็เห็นเห็นอยู่ ที่มันยอมนอนกับผู้ชายก่อนทั้งที่ยังไม่ได้จัดงานแต่งงานก็เพราะว่ามันกลัวคุณดินจะหลุดมือ แล้ววันนี้มันก็ซื้อชุดใหม่มาเอาใจคุณเมฆแล้วก็เด็กเวรนั่นด้วยแล้วสองคนก็ใส่ให้มันได้หน้าอยู่ตอนนี้หนำซ้ำยังสั่งอาหารที่ครัวของรีสอร์ทมาให้มันกินด้วยทั้งที่แม่ก็ทำอาหารไว้หมดแล้วยิ่งพูดก็ยิ่งเจ็บใจ มันน่าเจ็บใจจริงๆนั่นแหละแม่ดูมันสิหัวเราะระรื่นแทบจะไม่หุบปากเลย ก็เพราะมันได้ใจไงคุณแม่ก็โอ๋มันคุณดินก็หลงมันเด็กเวรขุนเขานั่นก็หายใจเข้าออกเป็นมันทั้งที่ตัวมันไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดอิ่มใจใส่อารมณ์ในคำพูดด้วยความอาดอั้นตันใจเพราะหวังในตัวลูกสาวกับชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าของไร่เอาไว้มากและคิดฝันถึงวันที่จะได้สบายและไม่ต้องลำบากทำงานเหมือนทุกวันนี้ นี่เราจะไม่มีทางเขี่ยมันไปพ้นภูพระพายได้จริงๆเหรอแม่ ที่ผ่านมาเธอกับแม่พยายามกันมาตลอดแต่ก็ไม่เคยได้ผลอย่างที่หวังเพราะสองพ่อลูกยังไม่มองเธอกับแม่เหมือนเดิม แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้การรักเดียวใจเดียวนี่มันถ่ายทอดทางพันธุกรรมหรืออย่างไรทั้งพ่อและลูกถึงได้เหมือนกันมากในเรื่องนี้ทั้งที่เมียคนพ่อก็ตายไปนานแล้ว ส่วนของลูกนานๆคนรักจะโผล่หน้ามาที่นี่สักครั้งแต่ก็ยังภักดีกับผู้หญิงคนเดียวแบบไม่มีวอกแวกออกนอกลู่นอกทางให้เห็นเลย ทางน่ะพอมีโอกาสก็ยังมี ทางไหนแม่เอมิกาตาโตด้วยความหวังเมื่อได้ยินน้ำเสียงมุ่งมั่นของมารดา แกต้องหาทางเป็นของคุณดินให้เร็วที่สุดแล้วก็ให้เขารับผิดชอบแก แต่วิธีนี้เราทำแล้วมันไม่สำเร็จแม่ก็รู้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเอ็มจะเข้าไปเพ่นพ่านในเรือนใหญ่ได้ถ้าไม่มีเรื่องงานหรือว่าไปหาแม่ กับแม่เธอถึงจะทำงานที่นี่แต่พอเสร็จงานเก็บกวาดโต๊ะเก็บล้างจานชามเรียบร้อยหลังจากเจ้านายทานอาหารเย็นเสร็จก็ต้องกลับมานอนที่บ้านซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่เคยเกิน2 ทุ่มครั้งนั้นที่เธอเข้าถึงตัวเขาได้ก็เพราะว่าแม่วางแผนแกล้งไม่สบายเพื่อให้เธอมาดูแลข้าวปลาอาหารให้เขาแทนในตอนเย็นซึ่งวันนั้นเขาอยู่บ้านคนเดียวขณะที่เธอกำลังยื้อยุดฉุดกับเขาอยู่นั้นเสียงโทรศัพท์จากอาภาสิริก็ดังขึ้นทำลายความฝันของเธอพังทลายในพริบตาทั้งที่ตอนนั้นเธอเกือบจะทำให้เขาตกเป็นของเธอได้แล้ว ยิ่งตอนนี้ไอ้เด็กเวรนั่นรับคำสั่งยายฟ้าใสไปนอนเฝ้าคุณดินที่ห้องมันก็แทบจะปิดโอกาสเราเลย โอกาสของเรายังมีเชื่อแม่สิ ตอนมันมาถึงมันโอ้อวดกับแม่ว่ามันจะไปเรียนการบินอีกหน่อยถ้ามันเรียนจบมันอาจจะได้บินไปทำงานไกลถึงต่างประเทศ ส่วนเด็กเวรนั่นแม่ก็ได้ยินคุณดินคุยกับคุณเมฆว่าจะส่งมันไปเรียนที่ต่างประเทศ ถ้าเป็นจริงตามนั้นคิดว่าคงอีกไม่นานหรอกตอนนั้นแหละที่จะเป็นโอกาสของเรา เพราะไม่มีใครอยู่ขัดขวางแล้ว แต่โอกาสของแม่มันนานไปนะ แล้วเอ็มต้องทนดูภาพบาดตาบาดใจแบบนี้ไปอีกกี่ปี ถ้าแกอยากสบายนานแค่ไหนก็ต้องทน มันต้องเป็นทีของเราสักวันแหละแต่ระหว่างนี้เธอก็จะไม่นั่งรอวันนั้นอย่างเดียวเมื่อไหร่ที่มีโอกาสเธอจะไม่ปล่อยให้มันหลุดมือแม้ว่าทั้งสองคนจะเอ่ยปากเตือนและปรามไกลๆแล้วก็ตาม แต่ว่าเธอก็มีพี่ชายซึ่งเป็นหัวหน้าคนงานและทำงานอยู่ที่นี่มานานเป็นหลักประกันว่าต่อให้เธอทำอะไรลงไปหากไม่ร้ายแรงถึงชีวิตหรือเป็นเรื่องผิดกฎหมายสองพ่อลูกก็จะไม่กล้าไล่เธอออกไปจากไร่เพราะว่ายังเกรงใจพี่ชายของเธออยู่มาก แล้วที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้านี้ล่ะแม่จะยกเลิกแผนหรือว่ายังไง อีก2 วันภูผาจะจัดงานแต่งงานให้กับคนงานซึ่งเวลามีงานเลี้ยงทำนองนี้เขาจะร่วมดื่มกินกับพนักงานเต็มที่ แม่ของเธอก็เลยวางแผนจะให้เธอเข้าหาเขาตอนเมาแต่ว่าตอนที่คุยกันชื่อของอภาสิริไม่ได้อยู่ในแผนแล้วเธอก็คิดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะโผล่หน้ามาทำลายฝันในวันนี้เพราะปกติเวลาฝ่ายนั้นจะมาแม่ของเธอจะทราบล่วงหน้าเพราะต้องปัดกวาดทำความสะอาดห้องไว้ตามคำสั่งเจ้านาย รอดูเหตุการณ์ก่อนถ้ามีโอกาสก็เข้าสวมรอยเลย แม่จะคอยดูลาดเลาให้เอง แล้วนี่แม่ต้องรออยู่ตรงนี้จนกว่าพวกเขาจะกินเสร็จเหรอคุณแม่บอกแล้วว่าไม่ต้องคงกินไม่เสร็จง่ายๆหรอกเดี๋ยวคนของทางรีสอร์ทคงจะคอยดูแลเอง งั้นเราก็ไปกินข้าวกันได้เลยสิ ไปสิวันนี้แม่ทำแต่อาหารดีๆทั้งนั้นแต่แม่นางฟ้านางสวรรค์ข้างบนนั่นมันอยากกินอาหารฝรั่งคุณแม่ก็เลยต้องสั่งมาให้มันแถมยังเปิดไวน์ที่ดีที่สุดให้มันกินด้วยลาภปากก็เลยเป็นของเรา ถ้าเอ็มได้ขึ้นไปนั่งเป็นคุณนายบนบ้านนั้นเมื่อไหร่แม่ก็จะสบายแล้วเอ็มจะจ้างคนใช้มาคอยรองมือรองเท้าแม่เป็น10 คนเลยก็ได้ ถึงตอนนั้นแม่อยากได้อยากกินอะไรแม่ชี้นิ้วสั่งได้เลย แม่ก็ฝากความหวังไว้ที่แกนี่แหละ สองแม่ลูกยังคงพูดคุยกันด้วยความหวังและฝันถึงความสบายในภายภาคหน้าและยังคงคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวบนบ้านไม่ยอมหลับยอมนอนเมื่อเห็นแสงไฟจากเรือนใหญ่ยังเปิดสว่างซึ่งอภาสิริก็ได้ทราบถึงการสอดแนมจากคนข้างล่างตอนออกมาคุยโทรศัพท์กับเพื่อนที่ระเบียงห้องนอนของเขา พอวางสายจากเพื่อนหญิงสาวก็พิมพ์ข้อความส่งไลน์ไปหาคนนั่งทำงานอยู่ในห้องทันที ฟ้าใส ลุงวางงานแป๊บนึงค่ะมาหาฟ้าที่ระเบียงหน่อย พอข้อความในไลน์เด้งขึ้นมาให้เห็นคิ้วเข้มก็ขมวดมุ่นทีเดียวเพราะคนส่งไลน์มาหาก็อยู่แค่ระเบียงนี้เองแต่ถึงอย่างนั้นปากกาในมือก็ถูกวางไว้บนโต๊ะอย่างง่ายดายก่อนที่ร่างสูงใหญ่จะลุกขึ้นจากเก้าอี้เดินไปหาคนอยู่ที่ระเบียง และการต้อนรับอย่างน่ารักของคนเรียกตัวเขามาพบก็ทำให้ภูผาถึงกับขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจ อุ้มฟ้าหน่อยค่ะ หืม เขาทำหน้างงหนักขึ้นไปอีกเมื่อได้ฟังคำสั่งจากน้ำเสียงออดอ้อนแต่ว่ามือก็ยื่นออกไปช้อนสะโพกกลมกลึงยกขึ้นอุ้มแนบตัวก่อนที่จะหาคำตอบให้กับการกระทำของอีกฝ่าย จูบด้วยค่ะ นายบอกอีกปีเขาถามเสียงงึมงำขณะที่ปากแนบชิดกัน ถึงตอนนี้คำถามความสงสัยถูกโยนทิ้งไปหมดแล้วเมื่อร่างกายถูกห่มกอดด้วยเรือนร่างนุ่มนิ่มกลมกลึงที่เขาปรารถนาที่สุดแต่ถ้าอยู่กันอยู่แบบนี้ต่อไปมีหวังเขาสติหลุดอุ้มเธอไปที่เตียงแน่ๆ ไม่ได้กำลังเมาไวน์ใช่ไหม ชายหนุ่มกระซิบถามชิดปากเมื่อนึกถึงปริมาณไวน์ที่อีกฝ่ายดื่มความจริงก็ดื่มด้วยกันทั้งสามคนแล้วก็ดื่มพอๆกันแต่ว่าอาภาสิริยังคออ่อนอยู่มากถ้าเทียบกับเขาและพ่อ มีคนจับตาดูเราอยู่ค่ะ หืมภูผาเลิกคิ้วหยุดสัมผัสอ้อยอิงบนริมฝีปากนุ่มชื้นเอาไว้ชั่วคราว ข้างล่างค่ะเห็นเงานั่นไหมคะ พอมองตามที่อีกฝ่ายบอกภูผาก็ไม่รู้ว่าจะขำหรือว่าเครียดดี ตกลงว่าที่เรียกพี่ออกมาหาไม่ได้อยากทำอะไรพี่แต่แค่เล่นละครให้คนดู อาภาสิริตวัดค้อนให้คนพูดขณะที่มือลูบไล้ท้ายทอยเขาปลอบใจไกลๆ ก็เขาไม่ยอมตัดใจสักทีนี่ ถึงจะไม่เห็นตัวแต่เธอรู้ว่าเป็นเอมิกานั่นแหละเพราะบ้านพักคนงานที่อยู่ใกล้ที่สุดก็มีแค่บ้านพักของสองแม่ลูกแล้วคนงานในไร่ส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ที่บ้านพักคนงานก็ไม่เคยมาป้วนเปี้ยนที่นี่ ไม่คิดว่าจะหึงพี่ขนาดนี้ภูผาอดแย่ไม่ได้ ทั้งหึงทั้งห่วงเลยแหละลุงเป็นของฟ้าคนเดียวจำเอาไว้เลย คนเป็นที่รักที่ห่วงยิ้มมากกว่าเดิม ถ้ารักห่วงน้อยกว่านี้มีหวังพี่ได้รอไม่มีกำหนดเพราะขนาดว่ารักห่วงเขาเจ้าตัวก็ยังใจแข็งให้หัวใจแต่ไม่ยอมให้ตัว เกี่ยวกันไหมล่ะคะ ชายหนุ่มยิ้มบางๆแทนคำตอบ แล้วคืนนี้ต้องหอบหมอนผ้าห่มมานอนที่ระเบียงกันไหมเนี่ย ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะพี่พูดเล่นชายหนุ่มก้มหน้าลงไปหาแต่หน้าผากตนกับคนในอ้อมแขนไม่แรงนัก นอนไม่ได้หรอกตกดึกน้ำค้างแรงเดี๋ยวจะไม่สบายเอา แล้วเขาก็จะคอยจับตามองเราแบบนี้ไปตลอดเหรอคะ ปล่อยเขาเถอะตราบใดที่เขายังรักษาระยะห่างแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกเพราะลุงใจดีแบบนี้ไงเขาถึงยังมีความหวัง ถ้าเขาเป็นคนเจ้าชู้มากๆไม่รู้จักพอเธอคงจะกลุ้มใจมากกว่านี้เพราะว่าอยู่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแถมยังรู้เต็มอกว่ามีคนจ้องจะจับเขา ถ้าทำได้เธออยากจะให้เขาไล่สองแม่ลูกออกไปให้พ้นไร่ด้วยซ้ำแต่พอเขาบอกเหตุผลให้ฟังเธอก็พูดอะไรไม่ออกครั้นจะยื่นคำขาดให้เขาเลือกระหว่างเธอกับสองแม่ลูกมันก็ดูจะไม่ฉลาดเอาเสียเลย แล้วคนที่ดูไม่ดีในสายตาเขาและคนงานก็คงจะไม่แคล้วเป็นเธอ กลายเป็นว่าเธอรังแกสองแม่ลูกเข้าไปอีก เฮ้อถ้าวันไหนยาเอมิกาเปลี่ยนใจจากเขาหรือว่าหาสามีได้นี่เธอคงจะโล่งใจมากเลย เป็นอะไร เป็นอะไรคะ คนย้อนถามทำหน้างง ถอนหายใจยาวเลย ฟ้าล่ะคะ นี่เธอเผลอถอนหายใจให้เขาเห็นเหรอ ห่วงพี่จนสติหลุดแล้ว เขาแซวยิ้มยิ้ม รู้ว่าฟ้าห่วงก็ระวังตัวมากๆ อย่าไปพลาดให้ใครเขาปล้ำเอาได้ ผู้ผาหัวเราะรดปากอิ่ม ที่คนอยากให้ปล้ำไม่ยอมปล้ำเลยนะ ฟ้าสงสารลุงหรอก ทำไมสงสารจะดีมากเลย เขาทวงยิ้มยิ้ม ไปนอนยัง งานเสร็จแล้วเหรอคะ เขาส่ายหน้าแทนคำตอบ ยิ้มประจบคนในอ้อมแขน เมื่ออีกฝ่ายแกล้งทำตาดุ งั้นฟ้ารอ ที่นี่หรือว่าในห้อง ในห้องดีกว่าค่ะ สงสารคนข้างล่าง นี่ขนาดสงสารนะ เขากระเซ้าอีกครั้ง ก็ฟ้าไม่รู้จะทำยังไงนี่ จะให้ลุงไล่ออกก็ดูจะงี่เง่าไปหน่อย เดี๋ยวภาพลักษณ์ฟ้าเสียหมด ภูผาหัวเราะอีกครั้ง มีลูกกันสักโหลสองโหล รับรองว่าเขาเลิกมองพี่เลย เลี้ยงฟ้ากับคุณให้รอดก่อนเถอะค่ะ ค่อยคิดเรื่องมีลูก คนแบกรับภาระหนักหัวเราะออกมาด้วยความถูกใจ ขณะที่ขาก้าวออกจากที่ เดินกลับเข้าไปในห้องนอน ทั้งที่สองแขนยังกอดรัดรองรับน้ำหนักตัวคนรักเอาไว้ แต่ยังไงก็ต้องมีนะ แน่นอนอยู่แล้ว สมบัติพ่อมหาศาลขนาดนี้ ต้องให้ลูกมาช่วยใช้ ฟ้าใช้คนเดียวไม่หมดหรอก คนสมบัติเยอะโครงศีรษะหัวเราะเบาๆ ก่อนจะวางอีกฝ่ายลงบนเตียง ถ้าง่วงก็นอนไปเลยนะ ไม่ต้องรอพี่ ยังไม่ง่วงหรอกค่ะ จะอ่านหนังสือ เด็กดี เขาพึมพำชม ประทับจูบกลางหน้าผากเนียนอีกที ก่อนจะเดินกลับไปที่โต๊ะทำงานพร้อมรอยยิ้ม หลังคำพึมพำบอกรักออกมาจากปากคนนอนร่วมห้อง